สวัสดีครับ เช้านี้ เนาะ เป็นที่น่าพอใจเลย ประมาณ3 โลกว่า นะครับเครื่องดูดยุง ของเรานะครับ นี่ครับยุง ฟังเสียงนะครับยุงล้วนๆ ยุงล้วนๆครับ นี่นะครับ ล้วนๆ ตัวนี้แบตเตอรี่26 แอมป์นะครับ26 แอมป์ ใช้ได้แจ้งเลยแล้วไปดูอีกตัวหนึ่ง11 แอมป์ 11 แอมป์มันจะได้ประมาณ6 ชั่วโมงดูผลงานครับ นี่ผลงาน ครับยังบินอยู่เลยครับ นี่ครับ ยุงนะครับยุงล้วนๆเลยอันนี้เมื่อคืน อันนี้11 แอมป์ โอเคนะครับ ชัดเจนนะครับ 100% เลยว่า ทำงาน คุณภาพนะครับเน้นใช้งานจริงนะครับ ก็เช้านี้ โน่น สบายใจครับ ไม่มีอะไรกวนเลยยุง นะครับ นี่ดูนะครับยุงล้วนๆยุงล้วนๆครับ ยุง มันเป็นบินอยู่เลยโอเคนะครับ ลูกค้าท่านใด สนใจนะครับ มีเบอร์โทรนะครับ มีเบอร์โทรแล้วก็แชทมาได้เลยนะครับ พร้อมจัดส่งครับภายใน3 วันถึงมือแน่นอนนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามนะ โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับ